ใครที่นี้ครับที่รู้ตัวครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่รักแฟนมาก รักจนยอมให้เขาทุกอย่าง เขาอยากได้อะไรก็ได้ เขาทำอะไรก็ทำโดยที่คุณเนี่ยก็ยอมให้เขาทำทั้งทั้งที่ใจคุณเนี่ยก็ไม่อยากให้เขาทำแต่เพราะคุณรักเขาคุณเลยยอม และประเด็นคือแฟนคุณเขาก็ไม่เห็นค่าในสิ่งที่คุณทำและเขาก็ไม่เห็นค่าในความรักดีๆ ที่คุณมีให้เขา ใครที่นี้กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่บ้างครับผมอยากจะบอกข่าวร้ายครับว่าการที่คุณเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะไปได้ไม่ยาวครับเพราะสุดท้ายแล้วคุณอาจจะโดนบอกเลิกด้วยคำว่าเธอดีเกินไปแต่ในความเป็นจริงลึกๆแล้วคือเขาเบื่อคุณครับมันอาจจะฟังดูโหดร้ายนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาบอกครับว่าทำไมรักมากเกินไปมันถึงเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีข้อที่หนึ่งครับมันทำให้คุณลืมรักตัวเองครับผมอยากจะบอกนะครับว่าสิ่งนี้สำคัญมากๆเพราะพอคุณไม่รักตัวเองเนี่ยคุณก็จะยอมให้เขาทำแย่ๆใส่คุณได้เอาเปรียบคุณได้แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่นั่นเป็นเพราะว่าคุณรักตัวเองน้อยกว่าที่คุณรักเขาไงครับคุณถึงยอมให้เขาทำแย่ๆใส่คุณและการเป็นแบบนี้นะครับคุณเชื่อไหมว่าสุดท้ายเขาก็จะเบื่อคุณและทิ้งคุณไปคุณเชื่อผมไหมครับว่าคนจะรักเราเท่าๆกับระดับที่เรารักตัวเองคุณรักตัวเองร้อยคนก็รักคุณได้ร้อยคุณรักตัวเองห้าสิบคนก็รักคุณได้แค่ห้าสิบเพราะฉะนั้นครับรักคนอื่นได้ครับแต่ต้องรักตัวเองด้วยเพราะถ้าคุณรักตัวเองคุณจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบคุณและข้อที่สองครับมันทำให้คุณคาดหวังมากเกินไปครับคนเราเนี่ยครับส่วนมากเลยเวลาให้ใครไม่ว่าจะเป็นให้ความรู้สึกให้ใจให้ความรักเวลาให้ไปร้อยเราก็คาดหวังว่าจะได้ร้อยกลับมาเวลาให้ไปแปดสิบก็คาดหวังว่าจะได้แปดสิบกลับมาแต่เวลาคนเรารักใครมากๆเนี่ยครับแน่นอนครับว่าเราให้เต็มร้อยอยู่แล้วและแน่นอนครับว่ามันตามด้วยความคาดหวังที่สูงเต็มร้อยมาด้วยเหมือนกันและแน่นอนครับว่าความคาดหวังที่สูงขนาดนั้นมันต้องเกิดความผิดหวังบ่อยครั้งแน่นอนครับเพราะว่าไม่มีใครที่สามารถทำตามการคาดหวังของเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับมันจะเกิดความผิดหวังมากมายและสุดท้ายมันก็จะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ของคุณคุณจะทะเลาะกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องสุดท้ายก็เบื่อกันแล้วก็เลิกกันไปเพราะฉะนั้นคุณต้องระวังรักคนได้ครับแต่ว่าต้องเข้าใจด้วยว่าไม่มีใครเป็นไปในแบบที่เราหวังได้เสมอครับและข้อที่สามครับก็คือมันจะทำให้คุณเนี่ยมองเขาเป็นโลกทั้งใบครับแน่นอนครับว่าคนเราเนี่ยมีหนึ่งวงกลมชีวิตในวงกลมหนึ่งวงกลมเนี้ยเราจะมีงานมีเพื่อนมีครอบครัวมีแฟนมีเวลาส่วนตัวแต่เวลาที่เราให้ใครเป็นโลกทั้งใบเนี่ยหนึ่งวงกลมทั้งวงเนี้ยคุณจะให้เขาคนเดียวเลยและเนี่ยมันคือวงกลมชีวิตของคุณและคุณลองคิดดูสิครับว่าเวลาที่คุณเนี่ยให้คนคนหนึ่งเป็นทั้งชีวิตของคุณเนี่ยพอทะเลาะกันทีเป็นไงใจสลายไหมหนักไหมหนักถูกป่ะเพราะว่ามันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าชีวิตของคุณกำลังจะพังถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้พังเพราะฉะนั้นครับการที่คุณเอาใครสักคนเป็นโลกทั้งใบของคุณเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงเกินไปครับคุณต้องเหลือเนื้อที่ไว้รักคนอื่นบ้างรักตัวเองรักครอบครัวรักเพื่อนคุณต้องพยายาม balance สิ่งพวกนี้ให้ได้ครับเพราะว่าคนเราเนี่ยครับจะมีความสุขได้เนี่ยมันต้อง balance ชีวิตให้ดีครับมันไม่ใช่ว่าเราเอาความสุขไปทุ่มกับสิ่งสิ่งเดียวถ้าคุณทุ่มงานเกินไป ก็ไม่ดีครับคุณทุ่มเพื่อนเกินไปก็ไม่ดีครับมันต้อง balance และข้อที่สี่ครับมันทำให้คุณเป็นคนที่คิดมากครับแน่นอนครับว่าเวลาห่างกันเวลาไม่อยู่ด้วยกันคุณจะมีความกังวลครับเวลาที่คุณรักใครสักคนมากๆคุณจะเป็นห่วงหรืออาจจะหวงหรืออาจจะมีการหึงหรืออาจจะมีอะไรสักอย่างที่คุณแบบรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจทุกครั้งเวลาที่คุณไม่อยู่ใกล้เขาทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ทำอะไรเลยนะแต่ว่าคุณคิดมากของคุณไปเองเพราะว่าคุณรักเขามากคุณอยากรู้ทุกอย่างในชีวิตของเขาและสุดท้ายเป็นไงคุณก็ต้องตามเช็คคอยถามคอยจี้และเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเจออะไรแบบนี้บ่อยๆแน่นอนครับว่ามันก็ต้องอึดอัดสุดท้ายก็เป็นปัญหาทะเลาะกันเบื่อกันเพราะว่าความคิดของเรามันมโนไปเองเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณรักแต่พอดีมีเวลาส่วนตัวให้กันและกันไว้ใจกันเชื่อใจกันแน่นอนครับว่ามันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไปได้ราบรื่นมากขึ้นครับและข้อที่ห้าครับมันจะทำให้คุณเนี่ยอยากอยู่กับเขาตลอดเวลาครับผมเชื่อครับว่าสำหรับหลายๆคนเนี่ยครับแรกๆตอนจีบกันอ่ะก็เจอกันบ่อยอยู่ด้วยกันบ่อยก็แบบช่วงคลั่งรักอะเนาะมันเป็นช่วงโปรโมชั่นมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าถึงจุดจุดหนึ่งอะครับที่ความสัมพันธ์มันไปไกลถึงระดับนึงแล้วมันจะเริ่มมีการปรับตัวแล้วครับเพื่อให้มันไปอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์ระยะยาวซึ่งแต่ละคนมีการปรับตัวที่แตกต่างกันไปบางคนอาจจะเจอกันอาทิตย์หนึ่งสองครั้งบางคนอาจจะเจอกันเดือนหนึ่งสามครั้งบางคนอาจจะเจอกันทุกวันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วเราทุกคนก็กลับมาอยู่ในโหมดปกติที่ไม่มีโปรโมชั่นไม่มีการคลั่งรักอะไรมากมายเป็นความรักที่ไปเรื่อยๆไปยาวๆซึ่งถ้าหากคุณเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติของความสัมพันธ์ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคุณจะเข้าใจครับว่าการที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณมันไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณมันก็แค่ต้องมีสเปซกันบ้างมันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะครับเพราะมันทำให้คุณรู้ว่าคุณคิดถึงกันและนี่แหละครับก็คือห้าข้อที่เป็นสาเหตุว่าทำไมการรักมากเกินไปมันถึงเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีผมไม่ได้บอกนะครับว่าการที่คุณรักแฟนมากๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิดแต่ว่าในความสัมพันธ์เนี่ยครับแน่นอนว่ามันขึ้นชื่อว่าแฟนถูกไหมมันก็ต้องจูงมือกันเดินไปในระยะทางของความสัมพันธ์ของคุณการที่คุณเดินเร็วเกินไปมันก็พังความสัมพันธ์ได้เหมือนกันมันก็เหมือนว่าเราต่างคนต่างเดินเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องพอดีครับไม่เร็วไปไม่ช้าไปไม่มากไปไม่น้อยไปมันไม่มีอะไรมากำหนดได้หรอกครับว่าอะไรคือเร็วไปอะไรคือช้าไปมันอยู่ที่คุณสองคนครับว่าคุณจะเดินไปพร้อมกันด้วยความเร็วแบบไหนก็ต้องเกิดจากการที่คุยกันปรับความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นครับจูงมือกันไปครับไม่ต้องมีมากกว่าน้อยกว่าและผมเชื่อว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไปได้ไกลขึ้นแน่นอนครับ ผม Chong Charis ครับ